ว่าใครเคยเห็นคลิปฝรั่งนะไอหนุ่มที่ <laughs> ใส่หมวกอะฝรั่ง
อ๋อ
ที่เอารถไปพังอะคันนี้สติกเกอร์เหมือนกันเลยครับ ตัวนี้จะเป็นล้อเขาเรียกว่าล้อของทาโคม่าเป็นกระทะเหล็กครับขอบ 16 ครับรุ่นก็น่าจะเป็นรุ่นท็อปของตัว 4 ประตูครับ จะแนบเข้ากับกระจังหน้าแนบเข้ากับตัวรถ ตอนนี้ของใหม่ไม่มีให้เบิกแล้วนะฮะ
วันนี้นะครับจะพามารีวิว LN อีกคันหนึ่งนะครับ นี่สีแดงนะครับ สวยมากเลยนะครับคันนี้ แต่ว่าเราไม่มีความรู้นะครับ ต้องหาผู้รู้นะครับ สวัสดีครับลุงนาย
สวัสดีครับ น้องภูริ
คนเดิมนะครับ
คนเดิมคนเดิม
เรื่อง LN นี้ต้องให้ลุงนายนะครับ
<laughs> มา เรามาว่ากันเลยคันนี้
โอ้คันนี้สวยมากนะครับ
คันนี้ถ้าเกิดว่าใครเคยเห็นคลิปฝรั่งนะไอหนุ่มที่ <laughs> ใส่หมวกอะฝรั่งที่เอารถไปพัง
อ๋อ
นี่ครับคันนี้สติกเกอร์เหมือนกันเลยครับ
แต่ไม่ใช่ใช่ไหม
สติกเกอร์ แต่ไม่ใช่คนละคันครับคนละคัน
คันนั้นพังไปแล้ว
คร่าวๆนะครับคันนี้สีรถคันนี้นะครับเป็นสีเดิมจากโรงงานเลยครับญี่ปุ่นทั้งคันเลยครับคันนี้จะยกสูงประมาณ4นิ้ว ยก4 นิ้ว
อ๋อ นี่คือสเต็ป4นิ้วนะครับ
ประมาณ4นิ้วใช่ครับแล้วก็ใส่ยาง255 85 16ขอบ16เป็นสไตล์เดฟสายเดฟ
นี่นะครับยาง
ดูครับยางเบิกใหม่เลยครับ
ล้อดีฟ ยางดีฟนะครับ
อันนี้ยางเบิกใหม่
สวยนะครับ
ใช้ดีครับ Made in Japan เป็นยี่ห้อโตโยครับยาง MT สวยงาม ก็ตัวนี้เดี๋ยวเผื่อมีคนถามเป็น ล้ออะไร ตัวนี้จะเป็นล้อเขาเรียกว่าล้อของทาโคม่าเป็นกระทะเหล็กครับขอบ 16 ครับ
โอ้ล้อทาโคม่าเหรอครับเนี่ย
ครับขอบ 16 ออฟเซ็ตมันก็จะเป็นบวก เราก็เลยลอง spacer ขึ้นมาเพื่อให้มันดูมิติให้มันดูกลมกลืนแล้วก็ดูไม่ให้ล้อมันหุบมากเกินไปเนาะ
ครับก็พอดีตัวรถนะครับเนี่ย
ใช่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 อุปกรณ์ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ครบ สิ่งที่มันควรเป็นในพวกบังโคลนหลัง
บางคนนี่เบิกใหม่ไหมครับ
บังโคลนนี้น่าจะเป็นของเก่าแล้วนะแต่ว่าส
ครับยังดี
ภาพยังสวยเลยใช่ครับเนี่ยเราจริงๆมาดูข้างหลังครับ รถเดิมๆจากญี่ปุ่นเนี่ยโมเดลของรถคันนี้ก็คือ SLN 106 ก็คือว่าเป็นตัว S S ก็คือว่า SSR ครับเป็นตัว SR5 ครับตัวนี้
รุ่นใหญ่ออกมาอีกใช่ไหมครับ
รุ่นย่อยเป็นเหมือนกับถ้ามันเป็นรุ่นเรียกรุ่นก็แบ่งแยกรุ่นก็น่าจะเป็นรุ่นท็อปของตัว 4 ประตูครับเพราะว่าดูจาก
อ๋อ
มือเปิด จะเป็นโครเมียม แล้วก็มือเปิดหลังเป็นโครเมียมทุกอย่างเป็นโครเมียมหมด ทั้งมือเปิดข้างมือเปิดหลัง แล้วก็สติกเกอร์พวกนี้นะครับ เป็นสติกเกอร์เดิมจากญี่ปุ่นนะครับ ยังอยู่ครับ
สติ๊กเกอร์เดิมนะครับ
สีเดิมใช่ครับสติกเกอร์เดิม สติกเกอร์เดิมแล้วก็สติกเกอร์เดิมครับญี่ปุ่น ภายในกระบะลอนกระบะพื้นกระบะก็สวยครับ แต่ว่าตอนนี้อาจจะไม่สวยเพราะว่ายังไม่ได้ล้าง อันนี้ผมใส่ใหม่วันนี้เองตัวนี้
กันชนท้าย
เป็นกันชนท้ายโครเมียม ตัวนี้จะเป็นสเปคที่ผมเห็นเขามีขายในอเมริกานะครับตัวนี้เป็น US spec
ตรงรุ่นใช่ไหมครับ
ตรงรุ่นครับตรงรุ่นดูตาก่อนดูป้ายก่อนโตโยต้านี่ครับของแท้นะของแท้นะครับ
ของแท้ครับ ตรงนี้นะครับ
หมดอยู่ครบนะครับอันเนี้ย เหยียบได้350ปอนด์ ก็ดูพวกนี้สติกเกอร์พวกนี้ก็ของเดิมอยู่นะครับของเดิมญี่ปุ่น
ของเดิมก็จะซีดๆหน่อยนะครับ
ใช่ครับใช่ครับ
รถอายุเยอะแล้ว
ประมาณน่าจะเกือบร่วมๆ30 ปีนะครับ30 กว่าปีละ
โอ้โห
ที่บอกว่าตัวรุ่น พวกนี้เป็นรุ่น limited ก็คือมีมือเปิดจะเป็นโครเมียม แต่ บันไดข้างมันจะตัวนี้เป็นบันไดข้างของ107นะครับ Ln106 ข้างหน้าพลาสติกข้างหน้ามันจะเป็นทรงเล็ก
ครับ
แล้วก็ข้างหลังจะมีตัวอากาศกันขี้โคลนมาข้างหลังด้วยถ้าเป็น107มันจะเป็นแบบนี้ถ้าเป็นของตรงรุ่น106มันจะไม่มีกาดตัวนี้แต่ก็ใส่ด้วยกันได้พอดีเป๊ะเลยครับ
อ๋อ
ดูรอบๆ ครับกันชนหน้าก็จะเป็นโครเมียมแล้วก็มีพลาสติกมุมตัวนี้ตัวหายากครับ
อ๋อ
ตัวหายากแล้วก็
เห็นปกติจะเป็นชิ้นเดียวเลยใช่ไหมครับ
ใช่แล้วก็มิติของกันชนหน้าจะเป็นกันชนหน้าที่แบบไม่ยื่นมากครับจะแนบเข้ากับกระจังหน้าแนบเข้ากับตัวรถจะสังเกตเห็นว่า ถ้าใครมี LN106 ที่มันเป็นหัวเดียวอยู่ลองสังเกตดูนะครับกันชนหน้าพวกนี้มันจะยื่นออกมาค่อนข้างเยอะถ้าเป็นตัวนี้มันจะกันชนมันจะหุบเข้าไปข้างใน ให้แนบกับตัวรถที่สุดนะครับ
กันชนพอดีตัวนะครับ
ก็สปอตไลท์ก็ ตรงรุ่นยุค 90 IPF คันนี้เป็นเครื่อง 1KZ ก็เลยว่าน้ำมันจะยาวหน่อยครับ อันนี้ ผมไป ทำมาครับสั่งเลเซอร์มา
อ๋อหม้อน้ำมันยาวก็เลยทำตัวรับใช่ไหม
น้ำมันยาวก็เลยต้องมีกาดใช่ครับมีกาด ใส่กาดเข้าไปครับ
อ่า
อีกอย่างหนึ่งลืมไม่ได้เลยอันนี้ตัวนี้ Snorkel Safari นี่ก็คือ ไม่มีตอนนี้ของใหม่ไม่มีให้เบิกแล้วนะฮะ
ของใหม่ตรงรุ่นใช่ไหมครับ
ตรงรุ่นไม่มีให้เบิกแล้วนะครับตอนนี้เห็นมีขายก็ขายตามเห็นมีมือสองขายก็คงจะราคาน่าจะหลายตังค์อยู่ครับถ้าเกิดสภาพดีๆ อ่ะ ครับมาดูภายในนะครับ อ่ะดูที่เบาะเลยครับ
เบาะครับ
ตัวนี้เบาะเนี่ยเขาเรียกว่าลาย บางคนก็จะเรียกว่าลายลูกศร และบางคนก็อาจจะบอกว่าเบาะลาย106อันนี้ครับมันต้องเป็นแบบนี้นะครับ คือถ้าเบาะที่เป็นเบาะตรงรุ่นของตัวนี้เบาะมันจะไม่ผ้ามันจะไม่เต็มนะครับมันจะมี
หนัง
PVC ข้างๆเป็นหนังข้างๆลายจะเป็นลายนี้นะฮะ คือทุกตัวมีเบาะหน้าแล้วก็มีเบาะหลัง
หลังลายเดียวกัน
เบาะหลังลายก็ต้องเป็นลายเดียวกันนะครับ แล้วก็แผงประตูดูแผงประตู
ครับ
ครับ ต้องเป็นลายเดียวกันเห็นไหม
นี่นะครับลาย
สังเกตว่าเป็นลายเดียวกันนะฮะแล้วก็คันนี้ มีการติดตั้ง diff lock เพิ่มนะครับ เดี๋ยวเราจะถ่ายให้ดูว่า diff lock อยู่ข้างล่างแต่ทีนี้ตัวเนี้ย เห็นหรือเปล่าไม่รู้
เห็นครับ
เนี่ยครับเป็นตัว
โอ้ซ่อนไว้
ใส่ diff lock เป็นของ VX80 นะครับตัวเนี้ยเอามาใส่
ครับ
เอาหลบให้มันสวยๆครับ แล้วก็มีตัวนี้อีก อันนี้ก็เป็น rare item ของตัว 106 นะครับ เป็น เก๊ะกลาง 2 ชั้น ตัวนี้ก็หายากครับ ราคาเอาเรื่องเลย
โอ้โห
ครับ เนี่ยครับ พวกนี้ บังแดด สติกเกอร์เดิมญี่ปุ่นยังอยู่ฮะดูเบาะหลังครับอึ๊บ คันนี้ ได้ แดมมาครับ ติดเครื่องเสียงแล้วก็มี sub box พอให้พอฟังได้ครับ
โอ้
ข้างหลังลืมบอกมีกระจกบานสไลด์เป็นบานแท้ตรงรุ่นหมดทุกบานครับ
ครับ
แล้วก็มีการ์ดข้างๆเนี่ย เป็นส่วนใหญ่ถ้าเป็นตัวธรรมดาเนี่ย มันจะไม่มีการ์ดพลาสติกมาถึงนี้ครับ
ปกติเป็นเหล็กเปลือยใช่ไหมครับ
ใช่แล้ว อันนี้ก็มี safety belt ข้างหลัง สองที่นั่งเรียบร้อย โอเคครับ ทีนี้มาดูฝั่งนี้ดูฝั่งนี้ดูฝั่งนี้ ครับอ่ะมาดู106นะครับ ถ้าเป็นกระจกโครเมียมมาดูกระจกโครเมียมนะครับ ถ้าเป็นกระจกโครเมียมของ106ที่มันปรับ ตัวเลนที่มันปรับตัวเลนได้เนี่ย
ครับ
ที่ปรับมันจะอยู่ข้างในตรงนี้มาดู
ปรับไฟฟ้าเหรอครับ
จะเป็นปรับไฟฟ้า มันต้องอยู่ตำแหน่งนี้ครับ
อ๋อนี่
เนี่ย นี่คือของ106มันจะอยู่ตำแหน่งนี้บางคนอาจจะถ้าใส่ของเซิร์ฟเนี่ยไอ้ตรงตำแหน่งเนี้ยมันจะเป็นที่ปรับเป็นปรับไฟฟ้าสำหรับกระจก คือ106อ่ะจะไม่มีกระจกไฟฟ้านะครับ แต่บางท่านก็อยากอำนวยความสะดวกอยากจะ ให้มันสะดวกหน่อยก็เลยไปซื้อของทางของเซิร์ฟครับ ก็คือเซิร์ฟก็เหมือนกับรถตัวท็อปของมัน ในลายการผลิตก็คือรถตัวแพงอย่างเหมือนวีโก้ก็จะเป็นฟอร์จูเนอร์อะไรเงี้ย
อ่า
ตัวเซิร์ฟมันก็จะเป็นแบบของสุดๆของรถในโมเดลนั้นครับ แต่ถ้าเป็น106จริง ๆ มันก็ต้องมีอยู่แค่นี้เองครับ มันเป็นรถแบบ รถฟาร์มรถที่แบบใช้เป็น truck ครับเขาเรียกว่าเป็น truck เป็นรถบรรทุกอะครับไม่ใช่รถเพื่ออำนวยความสะดวก
อ่า
แล้วก็สติกเกอร์ตรงนี้นะครับ รถคันนี้มันนำเข้ามาจากญี่ปุ่นนะครับ สติกเกอร์ตรงนี้ก็ยังอยู่เนี่ยเป็นภาษาญี่ปุ่นหมดเลยครับ
ครับ
คือตัวเลขตัวถังของรถคันนี้เนี่ย มันเป็น Ln106 เนี่ย มันไม่มี L ไม่ใช่ L ไม่ใช่ R ปกติถ้าเป็น Ln106 เฉยๆเนี่ย มันจะเป็นโมเดลที่ผลิตขึ้นมาเพื่อที่จะขายในประเทศญี่ปุ่นเท่านั้นรถคันนี้จะเป็นตัวนั้นครับ แต่ถ้าเป็น Ln106R ก็จะเป็นพวงมาลัยขวา ที่ผลิตที่ญี่ปุ่น แต่ว่า ส่งไปขายทั่วโลกที่เป็นรถพวงมาลัยขวา ถ้าเป็น Ln106L ก็จะเป็นรถที่ผลิตที่ญี่ปุ่น แล้วก็ ส่งขายนอกประเทศญี่ปุ่นไม่ได้ขายในญี่ปุ่น แล้วก็เป็นพวงมาลัยซ้ายอาจจะส่งไปอเมริกา ส่งไป ทางโซนที่มันเป็นที่เขาขับซ้ายกันนะครับ
ครับ
โอเค อย่างอื่นก็ไม่มีอะไรครับ คันนี้บอกได้เลยว่าเด็ด
ว้าว
ฟึบนี่ครับ คันนี้เครื่องได้เปลี่ยนเป็นเครื่อง 1KZ ครับ เพื่อความกระฉับกระเฉงในการใช้งานหม้อน้ำเป็นหม้อน้ำพลาสติกแล้วครับ
ครับ
ตัวนี้เครื่อง KZ ตัวนี้ก็คือเป็นปั๊มยังเป็นปั๊มไฟฟ้าอยู่นะครับ ยังเป็นระบบหัวฉีด อิเล็กทรอนิกส์อยู่ เพราะฉะนั้นความนิ่มนวลของ เสียงเครื่องจะไม่ค่อยเคกแล้วก็ความประหยัดค่อนข้างประหยัดครับ
ผม
ตัวนี้หม้อลมเบรก เปลี่ยนเป็นหม้อลมเบรก2ชั้นครับเริ่มเทิมเลย
โอ้ใหญ่นะครับ
ใหญ่แล้วก็มีอะไรอีกนี่ไงไดชาร์จ ตอนนั้นผมได้เปลี่ยน ได้สลับตำแหน่งครับ ปกติไดชาร์จมันต้องอยู่ข้างล่าง ผมได้สลับจากข้างล่างขึ้นมาข้างบน เพื่อที่จะเวลาเราไปเที่ยวออฟโรดที่ต้องลงโคลนลงอะไรปุ๊บไดชาร์จจะได้อยู่สูงๆจะได้ปลอดภัยครับพวกไดโอดพวกแปลงถ่านมันจะได้ไม่ช็อตนะครับ
เราย้ายหนีขึ้นมานะครับ
ใช่ อ่ะไอมาดูคานหน้าครับคานหน้ามานำรถคันนี้ไม่มีชนไม่มีโดนเลยครับ เนี่ยยัง
เดิมๆนะครับ
เลขยังคมชัดอยู่นะครับ แล้วก็ ไอตัวฝากระโปรงเนี่ยครับ ดูสิมีตราโตโยต้าอยู่สติ๊กเกอร์เดิมญี่ปุ่นยังอยู่ครับ แผ่นกันเสียงกัน กระแทกก็ยังอยู่ครบครับ แบตเตอรี่2ลูกตามโมเดล เป๊ะก็คันนี้ ทะเบียนสุพรรณบุรี106ดูช่วงล่างครับ ก็คันนี้ยก4ใช้แหนบ ARB นะครับแหนบ ARB ยก2อ่ะตัวนี้น่าจะเป็นตัว Heavy Duty แล้วก็
นี่ครับตัว
ครับผม โช้คหน้าโช้คหลัง ก็เป็น ARB ฮะส่วนการสะบัดเนี่ย น่าจะเป็นของอะไร <laughs> ไม่รู้ สเต็ปนี้น่าจะเป็นของโรบัสนะครับ การสะบัด ผมอันนี้ขอโทษจริงๆ ผมพอดีไม่เห็นยี่ห้อครับ แล้วก็ มาดูที่มันสูงได้4นิ้ว เพราะว่า เราใช้ตรงเตงครับ ตรงเตงช่วยหนึ่งหนึ่งครับ ตรงเตงช่วย แต่ตรงและตรงเตงนี้ก็เป็นตรงเตงแบบอัดจระบีได้ครับ แบบอัดจระบีได้ แล้วก็ข้างหน้าด้วย
อ๋อใส่หน้าหลังเลย
อันนี้เป็นที่อัดจระบีเหมือนกันครับ
ครับ
มาดูข้างหลังมี diff lock หลัง แหนบโอแมน ARB ครับ เนี่ย ยกโอแมน แล้วก็ใส่ ที่อัดจระบี ที่ตัวหูแหนบ ตัวใช่ครับตัวหูแหนบ อ่ะ อันนี้เป็น diff lock นะครับ ชุดนี้ชุด diff lock
อ๋อนี่ diff lock อยู่ตรงนี้นะครับ
ใช่ครับ diff lock อยู่ตรงนี้เป็น diff lock หลังไฟฟ้าครับ แล้วก็ท่อก็เป็นท่อสแตนเลส ทั้งเส้น คันนี้ค่อนข้างสมบูรณ์ครับ
วันนี้นะครับก็ได้ความรู้จากลุงนายเยอะมากเลยนะครับขอบคุณมากนะครับ
โอ้ยินดียินดีมากเลยสำหรับ106เนี่ย ชอบอยู่แล้ว
ครับมีคันอื่นเนี่ยมาแนะนำ
โอเคครับ เดี๋ยวก็มาครับ
เรียกมารีวิวได้นะครับ
สี่ประตูสีขาวกำลังทำอยู่ครับ อยู่ในขั้นตอนการผลิต ไม่รู้จะออกมายังไง
อ่า ครับ
วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณน้องภูริที่ให้ลุงมารีวิว เดี๋ยว
ครับผม
เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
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 กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ แล้วก็อย่าเพิ่งข้ามโฆษณานะคะ เวลาดูคลิป เดี๋ยวพี่ลิจะได้ตังค์ไปซื้อหมูกระทะให้กิน บ๊ายบาย